พี่ว่าก่อนจะพี่ว่าไมเต้นไม่มีอะไรนะอยากเต้นอะไรที่เต้นนิ่มโป้เ้นถอยอะไรกี๊พี่เขาเต้นกันบวกพี่เอาไปดูอะไรโป้มาโป้ก็ตีนะ ขาสอนเขาสอนเพลงอะไรบ้างเยไดพี่เลน่วงอย่างน <deve> ี้พี่เล่ก็ไม่ไหวเลยนะ เออากปันจะได้ใคราเป็น <bitch poured alive> ับประาอเเ่าใครเนหน่อยต่าแหหน่อยดาวอย่าให้เขยชื่อินโตเก่านะทำไมไม่ให้พี่ดาวเป็นเต่าอะกระโปรงยาวกว่า